True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วในการ battle ของสองสาวเพื่อนซี้ก็เริ่มรอบที่ 1 กันแล้วนะครับ โดยสาวลาล่าเนี่ยผ่านเกมชูตเทนนิสไปได้ พร้อมกับเอาตู้เย็นออกมานะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกของเธอ พร้อมกับลุ้นเกมที่ 1 ของสาวโลโลกันต่อเลยครับ
ยกตู้เย็นได้ไงวะ
เขากดนานมากเขาใช้เวลาในการกดนานมาก ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ ใช้เวลาในการกดแบบ คือเวลาเยอะมากในการกด
บางตัวมันกดไม่ครบมันกดไม่ครบเพราะว่ามันเนื้อมันไม่สามารถรัวนิ้วได้
มันรัวไม่ได้พี่บอกว่าทีตัว
ปัง
แต่ที่กดไปแล้วมีตัวอะไรบ้างจะบอกเขาไหม
หนึ่งอุ้ยไม่บอกโอ้โห
เดี๋ยว ถ้าลูกได้มาไม่เลี้ยงข้าวนะ
ถ้าลูกได้มาไม่เลี้ยงข้าวนะ แต่เอาตู้เย็นออกมาแล้ว
มันเหมือนไฟไหม้บ้านแล้วยกอะไรมาก็ได้
เดี๋ยวแล้วไอ้นี่ขวางด้วยนะ บันไดอ่ะขวางด้วยนะ แต่แกก็แบบว่าสามารถอ้อมมาได้อ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาบันไดมาทำไม
เอาไอ้หลบทางหน่อย สรุปแล้วพี่ลาล่าทำได้ได้ตู้เย็นขนาด 1.8 คิว ต่อไปตามพี่ลูลูแล้ว
ลูลูนะครับกับเกม Apple Robin Hood
เกม Apple Robin Hood เกมนี้พวกแข่งจะต้อง tag team ปาลูก Apple ให้ปักคาตะปู จนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
Apple Robin Hood เข้าใจกติกาไหมครับลูลู
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วจุดสตาร์ทเชิญ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเก็บแรงไว้เล่นเกมด้วย พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสน
Tag Team
3, 2, 1, go!
1 อุ้ย 2อุ้ยลูลูลู
อุ้ย
อุ้ย2ลูก เวลาผ่านไปแล้ว 10 วินาที 3 4 ลูกสุดท้าย
เอาลูกเดียวลูกเดียว
ลูกสุดท้าย
สูงๆหน่อย
ลูกสุดท้ายเวลาผ่านไปเหลือ40วิ เหลือ40วิลูกสุดท้าย
ไป8ก่อน8ก่อน8 4ตัว8 4ตัว1
30 วินาที
2 3กด enter 9 2 3 4 enter
25 วินาที
4 7 7ก็ได้3 4 enter
20 วินาที
7 7 7
15 วินาที
enter 3 2ก็ได้อ่ะ3
10 9
enter
8 7
ไม่ได้แล้วไปเอาเลยเอาเลย
6
อ้าวแม่นและเร็วเหมือนกันนะครับจากทีมคู่นี้ปาลูกแอปเปิลเนี่ยปักตะปูใช้เวลาไปไม่ถึง30วินาที จากนั้นเนี่ยสาวลูลูเนี่ยเข้าไปลองกดตู้เซฟดู แต่ไม่ออกสุดท้ายพอไม่ได้ก็เอาหม้อนึ่งออกมาก่อนแล้วครับ
ทำอะไร ทำอะไร มองไม่เห็นอะไรแล้ว อันนี้อันแรก ขอบคุณพี่โก้มากเลย ได้หนูก็คงทำอะไรไม่ได้
ไม่ ไปนานมากอีกคนที่ไปนานมาก ทำไมอ่ะมองหน้าทำไม
โอ้ย
มองหน้าเหมือนมีอะไรจะฟ้อง มอง เราใจไม่ได้
พี่โก้
มันคว้ามาสองอันบนเนี่ย แล้วก็ล่างมัน
หนูก็คิดว่ามันติดขึ้นมาเป็นชุดเลย
อ๋อไม่รู้มันแยกกัน เฮ้ยเนี่ยโอเคว่ะ
หนูรู้ว่าพี่โก้ต้องหยิบมาช่วยหนู เกือบนึ่งปลาไม่ได้ซะแล้ว
ไปนึ่งปลานะพี่นะ
เดี๋ยว
เครื่องนึ่ง
นั่นไงประกอบไม่เป็นอีกอะ
และลูลูนะครับ รับไปเลยครับ หม้อหนึ่ง เดี๋ยวครับประกอบเดี๋ยวครับประกอบโอเค
โอ้ย
อ่ะ
มา ไปต่อ
โอ้ย
เมื่อกี้มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ
ใช่
แสดงว่าที่ลูลูลาล่ากดตอนแรกอ่ะ
มันน่าจะใช่แต่เรากดรัวแบบมา
มันน่าจะใช่แต่กดรัว
โอ๊ยไม่ได้ใช้กันหรอกวันเนี้ย
กำลังจะดูข้างหน้ามันมีแบรนด์กำลังอะไรเอามือปิดให้ ขอโทษโอเคต่อเลยได้
เอาเลยค่ะเลยค่ะ
โอเค มา
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ The Random
โอเค
ผ่านรอบที่หนึ่งกันไปแล้วบอกเลยว่าการลุ้นคว้าหยิบของรางวัลในห้องเนี่ยสนุกตื่นเต้นไม่แพ้การเล่นเกมนอกห้องเลยนะฮะซึ่งรอบนี้สาวลูลูเนี่ยก็รับหม้อนึ่งไปได้ส่วนสาวลาล่าเนี่ยก็รับตู้เย็นขนาด 1.8 คิวไปละครับ
เอาละครับเกมต่อไปนะครับ
พี่ลูลู
ลูลูจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อนนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว The Random มา
เกมเขาวงกตและโยกสูบลม
โยกสูบลมโยกสูบลม โยกสูบลม
เลือกดีก็ดีเลย
โอ้โห
เลือกไม่ดีก็เหนื่อยนิดนึง
นั่นไง
เรื่องความวกวนเขาวงกตคุณน่าจะถนัด
แล้วแต่พี่จะเลือก
คุณอย่ามาตัดสิน
คุณก็ไปชี้โพงให้เขา
ลูลูเรื่องอะไรครับ
เอาโยกดีกว่าค่ะ
โยกยังไง
โยกสูบลมมา
โยกยังไงคะ โยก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 
เกมโยกสูบลม เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team สูบลมให้ลูกโป่งโดนเข็มจนแตกภายในเวลา 60 วินาทีครับ
โยกสูบลม
โยกสูบลม มา
เกมนี้ไม่มีอะไรมากยกลูกโป่งให้แตก
ดูจากทรงแล้วน่าจะถนัดเกี่ยวกับสูบลมรถมากๆ
อ๋อ ถนัดมากเลยค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากมากเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปที่จุดสตาร์ทครับ
มาเลยค่ะ
แม่
อยากให้เขาเดินแล้วสะดุดอะไรแล้วหน้าเนี่ยเจาะลงที่พื้น
โอ้ยอย่าเลยค่ะดังยังไม่มี
พร้อมนะคะพี่ลูลู
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กทีม
Tag Team
3, 2, 1, go!
มา
มาเลยจากนี่โยกไปโยกเร็วเร็วกว่านี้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 ไปเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ดีไปเร็ว
เดี๋ยวมาลุ้นว่าพี่ลูลูเธอจะโยกสูบลมผ่านหรือไม่ช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
แม่
อยากให้เขาเดินแล้วสะดุดอะไรแล้วหน้าเนี่ยเจาะลงที่พื้น
โอ้ยอย่าเลยค่ะดังยังไม่มี
พร้อมนะคะพี่ลูลู
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กทีม
Tag
3, 2, 1, go!
มาเลยจากนี่โยกไปโยกเร็วเร็วกว่านี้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 ไปเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ดีไปเร็ว ให้เข้าดีๆเร็วกว่านี้
คุณเป็นไหมเนี่ยลูลูคุณเป็นไหม
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
50 วิ
คุณเป็นไหมคุณเป็นไหม สับกับพี่โก้ดิ
มาปล่อย
เวลาเยอะมากเวลาเหลือ40 วิ
เอาตู้เร็วกว่าเข้าไป
40 วินาที
เจ็บไปแล้ว2 4กด enter 1 1 1
35 วินาที เวลาเหลือเยอะมาก
enter 0 0 เอา0นี่
30 วินาที
2
25 วินาที
3
20 วินาที จำกันนานมากเลยอ่ะ
5 5 5
15 วินาที
15แล้วนะ15แล้ว
10 วินาที
ไปเอานี่ ชุดหม้อ
7
นี่เครื่อง
6
สุดยอดจริงครับเทรนเนอร์โกเนี่ยทั้งบิวทั้งโยกเนี่ยจะช่วยสาวลูลูเนี่ยเข้าห้องสมบัติได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นเนี่ยเธอก็ยังไม่ยอมขอลองกดตู้เซฟอีกครั้งแต่ยังไม่เอานะจ๊ะสุดท้ายเลยมาเอาหม้อทอดแทนละครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยอันนี้มีค่าอันนี้มีค่า
ไอ้เรื่องหม้อเนี่ยคุณถนัดได้
คุณคะดิฉันจะเอาหม้อที่ตั้งสูงๆนะคะ
เดี๋ยวอันแรกเอาหม้อนึ่ง อันนี้เอาหม้อทอด ต่อไปต้องมีหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวอันใหญ่พี่ว่าหม้อหุงข้าวอันใหญ่
เป็นแบบว่าเขาจะไปสมาคมแม่บ้าน มันต้องใช้ในครัวเรือนนะพี่นะมีประโยชน์มีประโยชน์นะมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
เส้นเล็กๆเอาไหม
แล้วเป็นแบบไฟฟ้านะพี่นะ
แบบมีค่ามาก
แบบ
ชุดนี้คืออะไรครับ
ชุดเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีเกิล
รับไปเลยครับหม้อทอดซีเกิลนะครับผมไปวางไว้ก่อน
วางไว้หลังทีวีหลังตู้เย็นก็ได้หลังตู้เย็นก็ได้
วางบนหลังตัวเองก็ได้
หลังตู้เย็นดีกว่า
ว่างๆเราไปทอดขายอยู่ตลาดนัด
ลาล่าครับเกมต่อไปมาแน่นอนครับเขาวงกต
เกมเขาวงกตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันทำให้ลูกสนุกผ่านเขาวงกตลงหลุมให้ได้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
เขาวงกตครับผม
มาแล้วเข้าใจการนะคะลาล่า
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวถ้าเข้าได้เข้าไปอีกทีนึงเนี่ยยังจะไปป้วนเปี้ยนอยู่ตรงไอ้ที่กดรหัสอีกไหม
เราต้องเอาให้ได้นะ
เอาให้ได้นะมันคาใจนะ
มันคาใจเหลือเกิน
3 เกมแล้วที่เขาสองคนวนเวียนไปตรงนู้นไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วเขากดเกือบครบทุกตัวแล้วนะ
เอ้ายังเกือบครบอีกเหรอ
ไม่ใช่ครบทุกตัวแล้วแต่ว่ามันต้องมีผิดพลาดอะไรสักอย่างอ่ะหมายความว่าคือเขาอาจจะกดเร็วไป
ต้องช้าต้องช้าลองใหม่ลองใหม่ดูพี่ล่าพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปที่
จุดสตาร์ทครับ
โอ้โห พร้อมขนาดนี้นี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสน
Tag Team
3,
ก็วาง
2, 1, go!
แล้ว
มาไป
โอเคโอเค
สวยงามสวยงาม
โอเค
โอเคสวยงาม
โอเคโอเค
โอเคไปโอเคโอเคไปรู้เรื่อง
เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ
มางี้ก่อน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 
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
มานี่ก่อน
โอเคไป ไปโน่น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  โอเค
ไป ลองดูลองดู
25 วินาที
เร็วเร็ว
20 วินาที
พี่ว่าไปเอาทองดีกว่าเอากระไดไปเอาทองกระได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 
15 วิ
กระได
15 วิ
เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้
10 วินาที
ไป ไปไปไป
สบายสบายครับเกมนี้สาวลาล่าใช้เวลาไม่นานลูกสนุกเนี่ยก็ไหลลงหลุมได้อย่างรวดเร็วจากนั้นเนี่ยก็ยังติดใจตู้เซฟอยู่นะฮะเลยลองกดดูแต่ไม่ออกสุดท้ายนี่เปลี่ยนใจปีนขวาทองออกมาละครับ
หุย นางเลือดค่ะ
ว้าว
นี่เวลาเลือกของต้องเลือกอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้มันของจริงเปล่า
อย่าลวกมันจะลอก
ของจริงของจริง
ของจริง
รับไปเลยครับลาล่านะครับสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง อ่ะพร้อมแล้ว
เกมต่อไปพี่ลาล่าต้องเป็นคนเลือกเกมก่อน
ไป
เอาพร้อมแล้วไปที่ The Random
ถือเป็นสองผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ว่าจะเล่นหรือลุ้นของรางวัลเนี่ยก็ดูจะอารมณ์ดีตลอดเลยนะฮะซึ่งรอบที่สองนี้สาวลูลูนี่ครับมอทอดิจิตอลโปรซีเก้าไปได้ส่วนสาวลาล่าเนี่ยก็รับทองคำหนัก1 สลึงไปละครับ
ครับพร้อมแล้ว The Random ทำงานเลยมา
ทำงานเลย เกม
ไม่นะ
โลโก้ยักษ์และแยกสีโอละเวง ใครเลือกก่อนใครเลือกก่อนโอเค
ให้เราแล้วก่อน
พี่ลาล่าเลือกก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรมันจะยิ่งใหญ่อะไรจะดีใจขนาดนั้นนะ
แสดงว่าเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่สำหรับเฟิร์นมาก
เห็นไหมเห็นแฟนคลับบอกโลโก้ยักษ์
แฟนคลับ
แฟนคลับบอกโลโก้ยักษ์ แฟนคลับบอกโลโก้ยักษ์
เชื่อแฟนคลับ
แฟนคลับบอกโลโก้ยักษ์
เฟิร์นมันจะเจ็บคอ
อะไรนะ
มันจะเจ็บคอ
โอ้ยเจ็บคอไม่เท่ากับที่เจ็บมาทั้งวันหรอก
จะเชื่อแฟนคลับหรือเปล่า
มันคืออะไร เฟิร์นถึงกับยกมือไหว้ขอแล้วนะ
อะไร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 นะ
ฮะ
โลโก้ยักษ์ยักษ์
เราอยากจะให้แฟนคลับรุ่น 80 มาลองเล่นโลโก้ยักษ์อ่ะได้ฮะ
แค่เดินไปยังลำบากเลย
เลือกเกมอะไร
แสดงว่าโลโก้ยักษ์ต้องมีอะไรแน่ขอ
ต้องท้าทายแน่นอนเลย
สี่แยกสี่แยก
เดี๋ยวเกมแยกสีกับเกมสี่แยก
นะ
เกมอะไรว่าต้องไปอยู่กลางสี่แยก
เอาแยกสี่
ล่า
แล้วดู
โลโก้ยักษ์นี่แสดงว่ามันท้าทายล่าต้อง
เราว่าเอาไว้ให้เขาดีกว่าไหม เอาไว้ให้เขา
อุ้ยช่างเป็นคนฉลาด เลือกเลยเลือกเลยเลือกดังๆเลือกดังๆ
ล่า ล่าเป็นน้องนะ
<laughs> ป้า ป้า เก็บป้าเก็บแรงป้าเก็บแรงที่จะตะโกนอ่ะเก็บแรงไว้เบ่ง
อะไรเลือกเลย
เราก็อยากรู้ว่าโลโก้ยักษ์เป็นยังไงแต่เอาไว้ให้ลูลูเล่นเราเลือกแยกสีอนละแยกสีอนละวอวเว อนละเว เราเลือกแยกสีอนละเวง
แยกสี แยกสี
แยกสีอนละเวง
แยกสีอนละเวงมา
เกมแยกสีอลเวงเกมนี้พวกแข่งจะต้อง tag team แยกแท่งสีให้รวมเป็นสีเดียวกันจนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
แยกสีอลเวง
เหมือนเขาดีใจยังไงไม่รู้เนอะฝั่งนั้นน่ะ
ลาล่าพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วจุดสตาร์ทไปให้ไวเลย มาเรามาครับ มา
โอ้ย
โอ้ยทำอะไรฉันน่ะทำอะไรฉัน
ข้าไปเลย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 ชุ่มชิงชุ่มชิงข้าไปเลยข้าไปเลยชุ่มชิงชุ่มชิง
มีความสุขเนาะ
โอ้ยมีความสุขมากเดี๋ยวไอ้ความทุกข์เนี่ยมันจะอยู่ที่พวกพี่
มา ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนี่คือรายการที่ดีที่สุดในโลก The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท้ที
3, 2, 1, go!
มา
มาแล้วนะ happy มากเลยเฟิร์น
เร็วเร็วเร็วไม่ทันน่ะ
อ้าวลีลาเยอะแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าคุณลาล่าจะผ่านเกมนี้หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนี่คือรายการที่ดีที่สุดในโลก The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท้ที
3, 2, 1, go!
มา
มาแล้วนะ happy มากเลยเฟิร์น
เร็ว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 นี่ไม่ทันน่ะ
เปิดอันนั้นมันได้
เหลืองอยู่ไหน
ยากมากเลยเนาะ38 วิ
เอาให้ครบนะเหลืองอยู่ไหนฟ้าอยู่ไหนชมพูอยู่ไหนเขียวอยู่ไหน
ชมพู
ไปเลย
ไหนไหน
ไปเลย
แดงแดง
ไปเลยไปเลย เวลา15 วิเอาไปมาแล้วไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดแล้วเอาไปเลย
8 7 8
ว้ายถือว่าเกมนี้สองสาวได้ใช้เวลาในการแยกสีไปเยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะ ซึ่งพอเข้าสมบัติเนี่ยสาวลาล่าก็ไม่ลังเลที่จะคว้าพัดลมไอเย็นออกมาละครับ
ได้ไปแล้วครับลาล่าพัดลมไอเย็น
ท่านผู้มีเกียรติคะ นับเวลาต่อจากนี้ไป กล้องสองค่ะ จะเป็นเกมที่ท่านรอคอย และเป็นเกมในตำนาน พบกันได้กับเกม ปรบมือดังๆกับโลโก้ยักษ์
เกมโลโก้ยักษ์ เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันต่อโลโก้ยักษ์ให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาทีครับ
โลโก้ยักษ์
เดี๋ยว ยิ้มหน่อยสิ หนูจะได้มีกำลังใจพี่โก้
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะโอ้นับเป็น เดี๋ยวทำอะไรเกรงใจผู้หญิงคนนั้นเขานิดนึง
ขออนุญาตค่ะ
นั่งมองตาเขียวปัดเจอ รุ่นนี้ยังหึงอีก
เอามือแหย่ไปในจมูก เฮ้ยเขาต้องทำใจเพราะเขามาทีหลังเว้ย
โอ้ เขามาทีหลัง
คนนี้เขามาก่อน
ถ้ามาทีหลังอู้หนูไปต่อแถวอื่น ไปต่อแถวอื่นใช่ไหม
ไปกล้องเขาไม่ตัดไป
โอเค
โลโก้ยักษ์นะครับถ้าพร้อมแล้ว ลูลูพร้อมไหม
โอ้โห
มาดิ
คึกคักอย่างเงี้ยโอ้โห ที่มองหา
มองเรียกพลัง
อ๋อเรียกพลังมาโอเคต้อง
กำลังคิด
พร้อมไหมคะ
ส่งมาดี
คุณลูลู
ดีป้าป้า รับพลังมา
ลูดูจากตัวโลโก้แล้วลูกก็ไม่มีเผื่อพังทำยังไง
เรามากองกันขนาดนี้เลยเหรอ
พี่โลพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปที่จุดสตาร์ทถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็ก
3, 2, 1, go!
Go!
ไปเอามาไปมาไปมา สีแดง สีแดง สีแดง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปเอามาไปเอาเอาไปเอาส้มมาไปเอาส้มมา มาดิมาดิ มาดิ
ได้ โอ้เวลาเยอะมาก
ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
เวลาเยอะมาก
ลูกไปเอานั้นมาลูกไปเอานั้นมาสิลูก
หมดแล้วหมดแล้ว ไปแล้วเข้าไป
เวลาเยอะมาก เวลาเยอะ
อย่าบอกนะจะเอามา
ไม่เอาไหน หม้ออย่างอื่นเอา ไปแหวก ไป ไป
แหมถือว่าคู่นี้เนี่ยต่อโลโก้กันได้เร็วจริงๆฮะ เพราะใช้เวลาไปแค่30วินาทีเท่านั้น ซึ่งพอเข้าห้องสมบัติคราวนี้คุณลูลูไม่กดตู้เซฟครับ แต่กลับเลือกถังต้มน้ำออกมาแล้วครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve UHD TV
และที่สำคัญครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องได้ใหม่ในครั้งหน้า
แล้วก็ความสนุกในครั้งหน้าด้วย
แน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนพี่น้องต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณลูลู
ฮะ
คุณคือผู้ตัดสินชะตาชีวิตของใครบางคนที่อยู่บนเวทีนี้ ถ้าคุณเลือกเกมย้ายกระสอบทราย โดนเตะ ล่าหายใจลึกล่าหายใจลึกล่าไหวล่าไหว โอเค
แข็งแรงจริงๆอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆเฟยค่อยๆ